ตอนแรกก็จะเอาอยู่ตอนเอ้ยเด็กเยอะ อายเด็ก
<laughs> เหรอ
เมื่อกี้ให้น้องไปแล้วนะ ไม่ใช่ขอน้องถ่ายฟรีนะทุกคน
อืม
ว่าเรามีการให้ของกินแล้ว
<laughs>
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราเนี่ยก็อยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าในปี 2025 เนี่ยที่นี่นะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ค่ะ
ไปค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ คือถ้าจำไม่ผิดอ่ะเราน่าจะมาล่าสุดประมาณปี 2 ปีที่แล้วไหม
ใช่ครับถูกต้อง
หรือว่านานกว่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันใช่
โดยประมาณ2 ปีนะ
ถูก
อือฮึ
เออ
ต้อง
รอบนั้นก็มา4 คนนะรอบนี้พี่ฟิล์มไม่ได้มาด้วยนะช่วงนี้บอกเลยว่าพี่ฟิล์มเนี่ยเขาเปิดร้านทำเล็บ
ใช
ต้องคิว่แน่น
เขายุ่งมากนะครับสนใจถีบเรือปงเรือเป็ดไหม
โอ้ยวันนี้อาจจะไว้ก่อนนะคะทุกคน
<laughs>
เพิ่งไปแบบเอ้ยไปสวนน้ำมาไงเมื่อนิดนึง
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะแม่
อาจจะไม่มีแรงขา
อะไรคะ
ฟิลเดินผ่านลูกโป่งพวกเนี้ยโดยที่ไม่ร้องขอ
ตอนแรกก็จะเอาอยู่ตอนเอ้ย เด็กเยอะ อายเด็ก
<laughs> เหรออ่ะที่นี่นะครับเข้ามานะโซนนี้ก็จะมีของกินของขายนะครับ
ใช่ ไปค่ะทุกคนแล้วนี่คืออะไรแม่
อันนี้
ครีมฮอน
ครีมฮอนใช่ โอ้ มีหลายรสเลยนะลูก
แล้วก็มีอันนี้ด้วยชิฟฟ่อนเดี๋ยวค่ะออกงานจะซื้อกิน
ช็อกโกแลต
ใช่หนูอยากกินน้ำเมลอน เอาเมลอนปั่นนะคะทุกคน
มาถึงปุ๊บนี่แวะซื้อน้ำก่อนเลยใช่ไหมครับพี่ฟิว
ใช่คือแบบจำได้ว่าแบบเมลอนมันอร่อยมาก
ใช่ พ่ออยากชิมไหม
ได้ครับ
ไม่หวาน
ไม่หวานแต่เริ่มหวานแล้วมีการ
ก็เสาวรสไงแม่เสาวรสก็ประมาณนี้แหละ
ป้อนกันด้วยนี่
นี่เรากลายเป็นเด็กถ่ายรูปไปแล้วแสงเดือน
เขาไม่พูดแปลว่าไม่ยังไม่
ไม่ได้
ได้
<laughs>
ถ้าเขาบอกอุ้ยสวยเมื่อไหร่คือได้เออ
ค่อยว่ากันใช่ไหม ดูบัวคาเฟ่นะครับเข้ามาก็ต้อง สั่งน้ำทานก่อนนะครับทุกคนบอกเลยว่า
ใช่มีแรงเดิน อืม
ของเขาอร่อยจริงนะครับนี่2 แก้วนะครับรับมาวันนี้นะครับ แม่ทำได้แล้วเหรอ
นี่ รูปนี้กับรูปนี้สองรูปนี้ทุกคนถือว่าวันนี้เราได้รูปแล้ว
โอเค
ค่อนข้างที่จะ Amazing ที่เราเข้ามาไม่ถึง 10 นาทีเราได้รูปแล้วทุกคน
โห
เย
กลับบ้านได้
้
Congratulations
อุ้ยมีเรือถีบตรงนี้นะจะบั่นทอนน่องก่อนปะ
เอ้ย
อย่าเลย
อาจจะยังเดี๋ยวเดินไม่ไหว
เดี๋ยวเดินไม่ทั่วเลยนะถ้าขึ้นมา
เออยังไม่ทันได้เดินเลย
เดี๋ยวแบบหนูจะได้กลับ
เออ
พอขึ้นมาปุ๊บกลับบ้านเลย
บ้านก่อน
ใช่ปะ
เอ้ยฟิว เพื่อนยังอยู่
ยังอยู่เหมือนเดิม
เอ้ยไปเลี้ยงเขาหน่อยเร็วไปอาหารสัตว์นะครับ20
บัฟฟาโล
บาทหญ้าหวานนะครับทุกคน
ย่าหวานอิสราเอล
น้องควายนะครับนี่น้องแพะน้องม้าแครอทนะครับเดี๋ยวให้ฟิวไปเลี้ยงเพื่อนเขาก่อนครับ รู้จักกันตั้งแต่ตอนไหนก่อน
ประมาณ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วเหรอ
จำหน้าได้เลยตัวไหนเป็นตัวไหน
เฮ้ยเมื่อก่อนตัวเขาเล็กๆนะตอนที่มาทำไมตอนนี้เขาโตตัวใหญ่จังวะฟิวนี่เขายืนเรียกแล้วมาดิฟิวมาดิฟิว
ไปดีจ้า
เขาเรียกมาดิฟิว น้องเชื่องมากเลยนะ
1 2 3
นี่ทุกคนเมื่อกี้ให้น้องไปแล้วนะไม่ใช่ขอน้องถ่ายฟรีนะทุกคน
อืม
คือว่าเรามีการให้ของกินแล้ว
<laughs>
เออ
น่ารักนะครับ
ใช่แล้วคือแบบคนก็มาให้เรื่อยๆนะทุกคน
ใช่ครับอ่ะไปโซนนี้นะครับจะเป็นน้องควายนะทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเดินดวนต่อครับ
ใช่
ที่นี่มีสัตว์หลากหลายนะทุกคนไปเดี๋ยวตามดูกันนะครับเอามาอุ้ยแม่มัดย้อมที่นี่ก็สวยนะ
เออ
นี่เลยนะใช่ครับ
อุ้ยต้นละ200
ใช่ค่ะน้องฟิว
เออ สนใจไหมคะ
น่ารัก
200 บาทนะครับ สวยดี เอามาค่ะตอนนี้น้องฟิวได้เสื้อมาแล้วนะคะ
ใช่
รู้สึกว่าวันนี้แม่กับฟิวเขาใส่เสื้อคลุมโทนมา
หนูใส่ทีหลัง จะพูดว่าใส่ก่อนไม่ได้ย้อนภาพไปเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่
<laughs> มาค่ะเราต้องเลี้ยงแครอทเขาค่ะ
ตัวนี้แพ้หรือแกะคะ
ถามพี่เลย
แผล แกะจะขนปุยๆอ่ะ
เอ้ย
มา20 บาท
เนี่ยค่ะ ไม่แต่ว่านี่เขาแพ็คดีนะทุกคน
ใช่ครับ
ถือว่าดีถือว่าดี
ห่อละ20 บาทนะครับทุกคนไปเลี้ยงน้องกันนะครับ
ใช่ ไปทุกคน ไปเลี้ยงน้องกันดีกว่า สวัสดีจ้าน้องๆเอ๊ะสวัสดี
โอ้ยใกล้ชิดว่า
โอ้ว่าเราหมดประโยชน์เขาก็หนีเรา
ใช่เหรอฟิล เฮ้ยทำไมพวกนายเป็นเงี้ยอะไรวะ
ทำเมินเลยอ่ะ
โหอะไรอ่ะ
หมดประโยชน์ก็ทิ้งกันนะ
ใช่เหรอคะ ทำไมเขาทำตัวอย่างเงี้ย
นั่นน่ะ เห็นปะ เราก็มีประโยชน์แค่นี้แหละเอาไปล้างมือ
มาทุกคนที่นี่นะครับบอกเลยนะครับว่า ใครมีครอบครัวเนี่ยพามาเที่ยวได้นะครับกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เขาให้วาดเหรอขอเช็คอินหน่อย
เช็คค่ะ
เช็คอิน ดูบัวคาเฟ่นะคะเป็น pet friendly ด้วยก็คือพาน้องหมาสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยมาได้
ใช่แล้วครับ
ตรา อะไรอ่ะ
ไปทุกคน เราหยอดไปสองข้างนะคะ ปึ๊บ โป๊กออกมาหน่อย
อ่ะ
ตา
ไป
มาทุกคนเราจะมาเลี้ยงนกแก้วกันดีกว่า ฮัลโหล
เฮ้ยเออ
เขากินอย่างนั้นเลยนะ
เก่งคือเขาแบบทำแบบเหมือนรู้วิธีทำไงให้ไม่โดนนิ้วคน
ใช่แล้วแกะเป็นด้วยนะดูดิ
อยู่เป็นในหนุ่ม อ่ะนี่เขาจะหันข้างให้นี
เอ่อ
ไม่จิกแน่นอนนะเอาไหม
ตัวนั้น ตรงนั้นมันสู
อุ้ย
ง หาอยู่
เฮ้ยแต่เขาเชื่องจริงนะแม่
ใช
อุ้ยตั่วล่างตัวล่างโอ้น้อยใจน้อยใจ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คู่นี้เขาใจร้อนน่ะป้อนช้าเสียงดังเลยอ่ะออกอักออกอักเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารักนะแม่นะ
โอ้โหประเคนยันป่าอินไม่เป่าให้แล้ว
นะ
เออใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เถียงกันนี่เหมือนแบบอันนี้รอบฉันอันนี้มันรอบเธออะไรเงี้ยเออเฮ้ยอย่าเงี้ยอะไร
เอออย่าแซงคิวเหรอ <laughs> ที่นี่นะครับก็จะมีนกให้เรามาเลี้ยงนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันแม่เดือนป้อนอะไร
นกยูงเขาเก็บกินข้างล่างอ่ะสงสารเขาแล้วเขาไม่มาเนี่ยเอา
หรอไหนอ่ะ
โอ้ยจะกัดกันแล้ว
เฮ้ย
เถียงกัน
อะไรอ่ะ
เห็นไหมพูด
อะไรของนายเนี่ย
เขาไม่ป้อนแล้วเหรออย่างเงี้ยนะ
เอา
รักเรามันเก่าแล้วไอ้หนุ่ม
<laughs>
พอละบ๊ายบาย
โซนตรงนี้คือโอเคแล้วด้านหลังของเรานะครับก็ยังมีเป็นคาเฟ่น้ำด้วยนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะฮะไป
นี่ดิ
เมื่อกี้น้องฟิวเลี้ยงนกไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราเดินไปทางฝั่งนี้ดีกว่านะครับ
มีกระต่าย rabbit rabbit ทุกคน อุ้ยตรงนี้มีโซนของขายด้วย ไปกันจ้า โอ้ย แพ้แพ้แกะแกะ หากระต่ายกัน อุ้ยมา อันนี้ แพะแคระ แคระเหรอเนี่ย แพะแพะแคระ
ไม่แพ้แล้วนะไซส์เนี้ย
หนูแคระ แพะเหรอ
โน่นไงเตี้ยๆไงพ่อไง
อันนี้อาจจะไม่
โอ้เราดูเขาเขาดิอายุเขาเยอะแล้วนะ
โหอยู่มานานแล้วเนี่ย
มาดิป้อนดิป้อนดิ
เอาอันไหน โอ๊ย
อุ้ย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 
ขอโทษ ไอ้บ้า โมโหโมโห ทุกคนแล้วดูตัวจิ๋วดูดิ
ไหนอ่ะนี่เหรอคะ
อ่ะงำโอ้
เหลือไว้ให้กระต่ายด้วยนะ
หมดแล้วทุกคนสำหรับแพะแคระเราหมดโควต้าให้น้องเท่านี้
มีโควต้าแค่นี้เหรอคะ
ใช่แล้วก็อีกถุงนึงมีม้า
อุ้ยม้าแคระ
มีม้ามีลา อันนี้น่าจะลาไหม
ป้อนแม่หน่อยไหมแม่ไม่เอา
สุขภาพดีนะ
<laughs> โอเค
นี่
เฮ้ยตัวอะไรก่อน
อันนี้ลา
อียอใช่ไหม
อันนี้กินไม่ได้
ฮะเขาเรียกอียอไหม
กินได้
ใช่แม่
อ่ะ
กินไม่ได้ดูฟันดิ
งำ
ทำไมอ่ะ
<laughs> บิวทำอะไร
<laughs>
มันก็ตายอยู่ในนู่น
มีเหรอคะ
ตรงนู่นใช่
เพราะว่าเขาอิ่มอ่ะลูก
อิ่มละ
ใครก็ต้องมาป้อนกระต่ายกันใช่ไหม
จริงก็ตามน่ารัก
อ่าฮะ
เหมือนนกอะนะ
ทุกคน ล็อกเป้าหมายแล้วนะตอนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
มันมองหน้าแล้วเนี่ย
จริง
มานี่มานี่ น่ะมันจ้องหนูอยู่
ใช่ตัวเดิมไหมโอ้ใช่ว่ะฟิว
ประเด็นหนุ่ม
โอ้
รู้มือนะเราอะ
ตัวเล็กได้นะ
เฮ้ยงบเงียบงบเงียบ น้องน่ารักนะทุกคน
เอาวิวหันมาหนึ่งลูก
ฟิวแกล้ง
เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 
<laughs> เฮ้ยน้องพิมพ์ ฟิว
เอาใหม่ดูใหม่ดูเออดูโอ้ โอ้ โอ้
ให้น้องกินสงสารน้อง
งั้ม
อร่อยฟิวแกล้งน้อง
บอกแค่เรื่องนั้นมีชิ้นเท่านั้น อาจจะโกรธ ไปทุกคนแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปกินน้ำแข็งใส
เอาไอติมด้วยไหมลูก
ได้เอาไอติมก่อนถ้วยหนึ่ง
ตาดา ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินกันนะจ๊ะ
เฮ้ยมานี่รู้สึกไงบ้างฟิล
อุ้ยถือว่ามันดีนะทุกคนแบบถึงมันจะ เรียกไงถึงคนจะเยอะแต่มันก็ไม่ได้แออัดอะเหมือนแบบเขาทำทางเดินดีแล้วก็มันไม่ร้อนด้วย
ใช่ อากาศถ่ายเทมันโฟลว์แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับเลี้ยงสัตว์เอ่ยเลี้ยงปลาเอ่ย
ใช่เหมาะกับ family อะไรเงี้ย
มีน้ำมีขนมให้ทานตลอดทางนะครับถือว่าโอเคมากเลยนะครับ จัมบะหิมะตกนะครับ
จะบะจะบะ
อันนี้คืออะไรครับน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสแหละ
อ๋อแต่ไม่มีท็อปปิ้งก็คือเป็น
ใช่ก็น้ำแข็งใสที่แปลว่าน้ำแข็งใสจริง
แล้วก็ราดด้วยน้ำหวาน
ๆอยากได้สี rainbow ไหม
ได้ครับ
จัดไป
แบบนี้เลยปะ
ใช่
เนี่ยนะ
ตอนเด็กๆแบบจะอยากได้มากนะสี rainbow ถึงแบบจะมีน้ำที่เราไม่อยากกินก็เถอะ
ใช่เหรอหลากหลายไว้ก่อนว่างั้น
ใช่ ถูกต้องสวยไว้ก่อน ไปทุกคน
ขอดูหน่อย
สรุปก็นมกบหมดอยู่ดี
<laughs>
ไปทุกคน
ไอติมก็น่ากินน้ำแข็งใสก็น่ากินนะเลือกไม่ถูกเลยนะทีนี้
ไปเดี๋ยวขอเปิดนะ
ดูก่อน ไอ้ช้อนเขา
ใช่ลูกพี่ชอบช้อนมาก
ดู
น่ารักนะ
จะเก็บไปใช้ได้
เออจริงนะ
ให้แม่ชิมไอติม
เป็นไงแม่ไอติมที่นี่
อืมละมุน
นัว
อร่อยหวานมันพอ
อือฮึ ถูกใจเลย
อืม
น้ำแข็งใสเป็นไงครับฟิล
เย็น
<laughs> อุ้ยอะไรอ่ะดีนะไม่ตอบว่าร้อนตอบว่าเย็นนะถูกแล้วฟิล
ก็น้ำแข็ง
เออหวานไหมคะ
หวานไหม
หวานค่ะ
ชื่นใจเลยนะครับนี่ จริงๆเนี่ยมาเดินที่เนี่ยไม่ต้องเร่งรีบนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งอ่ะต้นไม้เขาเยอะแล้วเสร็จปุ๊บร้อนๆเราก็มานั่งแวะทานน้ำทานขนมของกินได้นะ
อืม ใช่ ใช่
ถือว่าโอเคเลยนะครับ
แล้วข้างในเขาจะมีคาเฟ่คาเฟ่น้ำ
เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะ
มีร้านอาหารก็มีอืม
ไปเดี๋ยวพาเดินดูนะครับอัปเดตปี 2025 นะตู้นี้จะเป็นตู้ให้อาหารนกกระจอกเทศนะครับหยอดเหรียญลงไปแล้วก็หมุนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มาเป็นไข่นกกระจอกเทศ
เออ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
<laughs>
อ๋อใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปป้อนให้น้อง
อืม
โอเค
โอเค
ไปทุกคนพัด <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
ทอดไข่เหรอะ
ไป กินไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยคอยาวมาก
หนูต้องยืนห่างเข้าไปใกล้อุ้ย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 เข้าไปใกล้ๆลูก
อุ้ย
เข้าไปใกล้ๆอีกลูกเออดูแล้วจับให้แน่น
เอ อนั่นแหละ
ๆนี่
เฮ้ย น้องกินเก่งอ่ะฟิล
หมดแล้วไม่เกี่ยวหมกเลยน้อง
เฮ้ย
อ่ะ ยังเหลืออยู่อ่ะ
อ่ะ เคาะลมแล้วเนี่ย
เอออ่ะเดี๋ยวแบ่งกระบวยให้น้องก็ได้ลูกนี่แบ่งกันนะครับ
หมดแล้ว ตอนนี้นะคะประมาณที่เที่ยงไปป่าเลยทุกคนแล้วเราก็เดินอยู่กลางแม่น้ำอเมซอนไม่ใช่ นู่น
หาร
เป็ดห่าน แล้วก็มีกวางด้วย
ใช่
กวางเรนเดียร์ไม่ใช่ แบมบี้
เขานอนอย่างเดียวเลยอะเขากินอิ่มแล้วอะ
เฮ้ยแม่น้องกวางที่นี่คือเขาสมบูรณ์มากเลยนะ
ใช่ แล้วเขาแบบ
เขานี่เขาเรียกอะไรกวางดาวปะเนี่ย น่าจะใช่นะ
ใช่แหละ เขานอนสบายเขาเลย
นี่ น้องกวาง แต่ว่าน้องอิ่มแล้วนะทุกคนเราก็เลยไม่ได้เลี้ยง
อ่ะไป
ไปเลี้ยงไหนตัวไอไรนี่
แพะ
แบะ
ฝั่งนี้ตัวอะไรครับฟิว
แพะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แพะ
ตัวใหญ่มาก
อาจจะไม่ใช่แพะแคระอาจจะเป็นแพะใหญ่
ใช่
แบะ เต็มเลยดูดูดู ดูท่าดูท่า
อืม
ตอนนี้แม่เดือนซื้อแครอทมาแล้วนะเดี๋ยวมาเลี้ยงน้องหมูกันนะแม่
ได้
แม่ดูห่านดิ
เฮ้ยเฮ้ยดูเหรอ
โอ้น้องเชื่องมากนะครับ
กินนะ
<laughs>
เปรี้ยวหันหน้ามา
ห่านเป็นไร
เขาบอกแบ่งเขามั่ง
โอ้อร่อย
โอ้น้องเชื่องมากนะครับ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเขารออยู่ฟิว
ไม่ เอ้ยไม่ป้อนแล้วกลัว
<laughs>
เออเออ
เฮ้ยเขามาเรียกอยู่นี่ขอเขากินมั่งเหรอ
อ่าให้หมูดีกว่า
โน่นโน่นตัวข้างหลังโน่นเขายังไม่ได้เลยฟิว นั่นแหละ เออ
อร่อยไหมหมูโอ้ยแต่ขนเขาแข็งมาก
ใช่น้องน่ารักนะ
ฮะเจอไก่ค่ะ
เฮ้ย ไก่คือตอนเนี้ยบ้านเราอะที่นครปฐมมีไก่แล้วแปลว่าเราอะจะคุ้นชินกับไก่มากขึ้น
ใช่เหรอ
ใช่ ก็ไก่ขดปุยๆทุกคนไปหาไก่กัน
ไก่อยู่ไหนมั่งไม่รู้เนี่ย
ไก่จ้าได้ยินไหมว่า
อ้าว เคยฟังเพลงนี้ด้วยเหรอ
เสียง ใคร เพลงเก่ามากทุกคน นู่นนู่นนู่นไก่อยู่นู่น ไป
เขาชื่อน้องอะไรครับฟิล
น้องขนปุย
น้องขนปุย
ตัวนี้ขนปุยขนอุยขนเยอะ
เดินน่ารักนะแม่นะ
อืม
น่าไปไว้ที่บ้านเรามั่งนะ
จริงขนมันแบบฟูเปล่า
ได้ จะเอาจริงเหรอ
ไม่
<laughs>
ที่บ้านเราก็เชื่องอยู่นะ
ใช่เดี๋ยวฟิลเป็นเจ้าของเรา
โอเค
นี่ทุกคนก็คือตัวนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะมีให้ปั่นเรือเป็ด
อืม ท่าเขาก็อยู่ตรงโน้นเนาะ
ใช่แต่ว่าวันนี้เราขอไม่ปั่นนะทุกคนเนื่องจากแดดร้อนมาก กลัวจะแบบว่าปั่นออกได้ปั่นเข้าไม่ได้ เหนื่อย ไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงฝั่งนู้นเลยนะคะที่เขามีบัวให้ดู
ใช่มีหลายสีด้วยเนาะ
ก็คือ น่าจะเป็นต้นกำเนิดชื่อเขานี่แหละดูบัวคาเฟ่
มาทุกคนถึงแล้วนะครับ
ว้าว
นี่แหละดูบัวคาเฟ่นะครับโซนนี้เลยนะครับน้องฟิว
ก็คือเราอ่ะต้องนั่งข้างๆทุกคนแล้วก็ถ่าย
ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่นี่คือบรรยากาศดีมากนะทุกคนสวยมากนะครับ นี่แหละดูบัวคาเฟ่นะครับ ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะแม่เนาะ
อือหือ
มาสายคาเฟ่ก็มานั่งถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะ
ถ่ายไปนะ
นี่
หนึ่งสอง
เป็นไงคะน้องฟิลดูบัวคาเฟ่
ถือว่าดีนะทุกคนแบบจะเรียกว่าไงอ่ะคือเราโตขึ้นแล้วก็แบบอยากได้ลูกมากขึ้นมาที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์
ใช่ไหมคะ
เหมือนแบบช่วงรอบก่อนใช่ไหมที่มาเราจะแบบติดเล่นติดเลี้ยงสัตว์อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบช่วงวัยโตขึ้นมันก็ยิ่งเปลี่ยนไปก็แบบสื่อให้เห็นว่าแบบเฮ้ยมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะ
อืม
อุ้ยทำไมรู้สึกว่าอยู่ๆคำพูดก็ดีเฮ้ย
<laughs> มีสาระเหรอ
ง่ำเลย ใช่
เป็นไงบ้างแม่ดูบัวคาเฟ่วันนี้
ก็สวยร่มรื่นดี ต่อไปเราจะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำที่คาเฟ่กันที่เราเดินมา
ได้ค่ะ
ว้า
อุ้ยน้องฟิวที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบของฝากด้วยนะ
ใช
ถือว่าดี่มากเลยนะแม่เนาะนี่แม่เดือนซื้อของฝากกลับไปด้วยนะครับอันนี้เป็นโซนด้านหน้าแล้วนะแม่นะ
อือหือ ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โห หวานเจี๊ยบตลอดงาน <laughs> butterfly งานะครับนี่
อืม
น่าทานนะครับที่นี่นะน้องฟิวคะ เห็นอะไรไหมกาชาปองก็มีนะลูก
เอ้ยอย่า
เราได้อะไรไป
อะไรนะบ๊วยกับ จิปัด
อ่ะฮะ ที่นี่มีของฝากเยอะแยะมากมายนะทุกคนบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
มันดีมากครับ อันนี้ทางออกเลยนะแม่นะหรือว่าทางเข้านั่นแหละทางเดียวกันนั่นแหละนะครับ
ใช่
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาที่ดูบัวคาเฟ่ของเรานะคะก็ถือว่าได้ของไปด้วยนะทุกคนแล้วก็ได้เที่ยวด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ใช่
ที่นี่นะคะคือกิจกรรมเยอะมากนะคะทุกคนกิจกรรมต่างๆนะคะ ของกินของใช้ก็คือมีครบเลยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีแบบว่าให้ไปเลี้ยงสัตว์ด้วย
อืม
นั่นแหละพ่อแม่คนไหนนะคะ ที่อยากพาน้องๆมานะคะ ก็มาได้นะคะ ทุกคนกิจกรรมเยอะมาก ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดูบัวคาเฟ่ 2025 นะคะ ทุกคนแล้วก็คลิปหน้านะคะ เพื่อนอยากให้พวกเรานะคะ ไปเที่ยวที่ไหนอีกก็เมนต์มาได้เลย
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ